พิธีประกอบการสักการะหลวงพ่อพระธรรมกรทองคำได้ พระน้อยนะครับหรือว่าทองคำได้ พุทธธรรมกรนะครับประจำจังหวัดชุมพรนะครับ
ครับขณะนี้นะครับก็ได้มีการตรงหน้านะครับว่า
ลงจาก สถาบันทองนะครับของเราเพื่อที่มีความเลื่อมใสศรัทธาต่อสถาบัน ถึงพิธี ที่เราจะได้ประกอบพิธีกำลังเดินทางนะครับก็เทียบบริเวณด้านหน้าจากนั้นก็จะลงจากรถแล้วก็จะได้รับการแสดงความเคารพจากคณะผู้บัญชาและก็ ตอนนี้ทางท่าน ประธานพิธี ท่านรองผู้บัญชาการกรมแม่ทัพภาคที่ 4 นะครับรองแม่ทัพภายในภาคที่ 4
แสดงความเคารพ แม่ทัพภาคที่ 4ตรงหน้า
เพื่อได้รับการความเคารพเพื่อได้รับการเคารพจาก
ประหยัด ยก
ผู้บัญชาและก็ผู้บัญชา
มือ
ในส่วนของ คณะผู้บังคับบัญชาและก็ผู้มีเกียรติที่ไปประธานในพิธีนะครับ
แสดงความเคารพ แม่ทัพภาคที่สี่ประธานในพิธี ทั้งหมด ตรง
ครับขณะนี้นั้นท่านแม่ทัพภาคที่ 4 ประธานในพิธี นะครับได้ก้มกราบ ท่านพระครูพระธรรม อุดมมงคลฤกษ์แล้วกระผมขออนุญาตเรียนเชิญพลตรีสุรเทพหนูแก้วผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 44 ได้กรุณา
กำลังพล และครอบครัวภายในค่ายเขตอุดมศักดิ์ รวมทั้ง ประชาชนในพื้นที่จังหวัดชุมพร ขอกราบขอบพระคุณแม่ทัพภาคที่ 4 ที่กรุณาให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานประกอบพิธีบวงสรวงอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรในครั้งนี้ สำหรับการดำเนินการในห่วงที่ผ่านมา 566 ในการจัดสร้างศาลาประดิษฐานดังกล่าว เป็นแบบศาลาจักรทิพย์ ทรงยุโรปแปดเหลี่ยม หลังคาเป็นแบบอยู่หัวแบบครึ่งวงขนาด 0.8 เมตร ทรงชุดรองบนเนื่องจากได้รับความร่วมมือจากกำลังพลครอบครัว วันใจยบุตรประธานสมาคมจริยธรรมจังหวัด นายศรีชัยวีระนรพานิช นายก นางสาวพนิษฐ์นันท์พุ่มประพันธ์สถาปนิกชำนาญการแอนฟูดแอนชุดจำกัด ยศพลคุณเกิดกรรมการผู้จัดพระบรมราชานุสาวรีย์เชิญครับ
ต่อจากนั้นท่านเลิกที่โต๊ะเครื่องบวงสรวงรินวิสกี้ถวายจุดพระโอสถไบรท์ถวายและปักธูปหางปักธูปหางเป็นราชพิธีตามลำดับขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับเชิญทุกท่านประนมมือครับ ครับตอนนี้ท่านประธานนะครับกำลังรินวิสกี้ถวาย ที่โต๊ะเครื่องบวงสรวงครับ ครับและก็ทำการจุดพระโอสถไบรท์ถวายครับ จากนั้นท่านประธานก็จะได้ปัก ธูปหาง นะครับบนเครื่องบวงสรวงนะครับเพื่อถวายเป็นราชพิธี วุฒิสภา กับท่านพลตรีมณฑลทหารบกที่ 44 กับนางณัฐวรรณ ฉายบุตรครับประธานกรรมการจริยธรรมประจำจังหวัดชุมพร ครับเมื่อแต่ละท่าน ปักธูปหางเสร็จนะครับก็จะ
ช่วยด้วยก็เถิดนะ คราวนั้นเทพยดาเจ้าท้าวเทพเทวา เมื่อได้ยินข้ามันอวยพรและอวยชัย ในการที่เฉลิมฉลองเชิญพระบรมธรรมดี พระบาท ขอเชิญทุกรูปทุกนามอนุโมสาธุการนับตั้งแต่สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาเมนวิรูปักโขกุเวโรอุทรังสีทัง จาคาตัทธาจะปุมมัทธาเทวานาคามหิติกา
ครับในโอกาสนี้ขอกราบนิมนต์พระสงฆ์ครับเจริญ ชัยมงคลคาถาครับ ครับสำหรับการโปรยข้าวตอกดอกไม้นี้ ครับสำหรับการประกอบพิธีบวงสรวงได้เสร็จสิ้นลงสมบูรณ์ลำดับต่อไปขออนุญาตรับพระบรมราชาขออนุญาตเตรียมเชิญครับ ครับในขั้นตอนของการเจิมป้ายนั้น นะครับทางท่านพลตรี สุรเทพหนูแก้วผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 44 นะก็จะเป็น ผู้ที่ เชิญพระอบนะครับให้กับท่านประธานในพิธีครับ จากนั้นก็จะถวายมาลัยกร จุดเทียนเครื่องทองน้อยถวายพระสักการะ
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประจำพื้นที่ค่ายเขตอุดมศักดิ์ ตำบลวังใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร ในการดำเนินการในห้วงที่ผ่านมา ได้รับการสนับสนุนด้วยดีจากข้าราชการพ่อค้า ประชาชนในพื้นที่ ในโอกาสนี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ
2 3
การบันทึกภาพเพื่อเป็นเกียรติกับท่านประธานในพระบัญชาแล้วก็
1 2
ศาลา นะครับลงไปอย่างเก้าอี้รับรองที่เป็นพิธี
เปิดศาลาวงกลม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5นะครับที่ ผมอยากเกริ่นนิดนึงว่าในพื้นที่ภาคใต้ นะครับที่ผมรับผิดชอบ 14 จังหวัด นะครับกองทัพภาคที่ 4 มีค่ายทหารอยู่ 23 ค่าย นะครับผมได้เห็นว่า องค์พระราชทานกำเนิดโรงเรียนร้อยพระจุลจอมเกล้านี่คือประวัติของ กำลังพลนะครับในทหารหลักพระองค์ท่านคือเสด็จปู่ของพวกเราที่พวกเรานับถือมาตั้งแต่เข้าเรียนโรงเรียนร้อยพระจุลจอมเกล้า นะครับผมได้เห็นว่า และ ในพื้นที่ภาคใต้นั้นยังมีอีกหลายค่ายที่ยังไม่มีศาลาวงกลมประดิษฐาน นะครับผมก็เลย ดำริว่าให้สร้างศาลาวงกลมในทุกค่าย ทั้งหมด 14 ค่ายนะครับที่ยังไม่มีศาลาวงกลมพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และบางจังหวัดไม่มีพระอนุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าหัวเลย นะครับบางครั้งจัดกิจกรรมพี่น้องประชาชนทั้งหลาย นะครับก็ต้องนำพระรูปมาตั้งแล้วก็จัดกิจกรรมในวัน หลายๆวันของที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวผมมั่นใจว่าทุกท่านทราบอยู่ว่า รัชกาลที่ 5 ของเรานั้นท่านได้ทรง พัฒนาบูรณประเทศมาได้อย่างไรนะซึ่งผมจะไม่ขอกล่าวแต่ผมขอยืนยันว่าเป็นที่รักและที่เคารพ ของพวกผมในฐานะที่ผมเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนร้อยพระจุลจอมเกล้า กำเนิดมาจากที่นั่น ถ้าไม่ใช่โรงเรียนร้อยพระจุลจอมเกล้านั้นพวกผมหรือหลายๆคนคงไม่ได้เรียนอยู่ที่นี่ นะครับผมเลยก็ได้สร้างให้ทั้งหมด 14 ค่ายในพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้
ปโต อุปันตวาอันตรายาจนาสันตุสัพพโสติภวันตุเต
ครูพัฒนธรรมาภรณ์เจ้าวาดวัดเขาเหล็กประธานสงฆ์ได้ขึ้นสู่อาสน์สงฆ์เป็นประธานในพิธีเป็นประธานสงฆ์ในพิธีพุทธาเทวาภิเษกโดยมีพระเถรานุเถระพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้งหลายจะได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในพิธีพุทธาเทวาภิเษกเหรียญพระรูปกรมหลวงชุมพรสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะปริตังพรูธมังคลัง
สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะ ตัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัม
จุดเทียนมงคลจุด
นังคาจามิตติยัมปิธัมมังสรณังคาจามิตติยัมปิสังฆังสรณังคาจา มิ ภุมมานังเทวานังสั สุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัตมนุส เวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวา นังสัตตังสุตวา วติงสาเทวาสัทมนุสาเวสุงสา เวสุงสามานังเทวานังสัตตังสุตวา เทวาสัทมนุสาเวสุงมุนิตานังเทวาพระมุนีอิติยเตนะคะเนนะเตนะโม เตนะยาปะพระ
เดี๋ยวโอกาสนี้นะครับเพราะผมเองก็ชอบเลข5อยู่แล้ว นะครับก็เลยคุยกับกำลังพลว่าเราน่าจะทำเหรียญที่ระลึกเนื่องจากว่าแม่ทัพภาคสี่ท่านมีดำริ นะครับให้งบมาส่วนหนึ่งเพื่อมาสร้างศาลาวงกลมประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับผมก็สร้างเพื่อความ ค่ายเขตอุดมศักดิ์ซึ่งได้รับพระราชทานนามค่ายนามสกุลของกรมหลวงชุมพรคำว่าเขตอุดมศักดิ์ นะครับเมื่อ 55 ปีที่แล้ว เลยถือโอกาสมาสร้างเป็นเหรียญที่ระลึกสักครั้งหนึ่ง ซึ่งจากที่ทราบจากประวัติศาสตร์ และก็ทราบจากคนเก่าแก่ ที่พูดคุยกันทราบว่าที่นี่แห่งนี้นะครับเมื่อสร้างค่ายครั้งแรกนะครับได้มีการสร้างเหรียญกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์รุ่นสร้างค่ายนะครับรุ่นสร้างค่าย ซึ่งรุ่นนี้ก็เป็นรุ่น 55 ปีเป็นครั้งที่ 2 ซึ่งรุ่นนั้นหาไม่ได้แต่รุ่นนี้ยังหาได้อยู่นะครับแต่โชคดีนะครับขออนุญาตต้อง